สบายดี
สบายดี สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี หมดทุกคนนะคะ วันนี้กับพบกับช่องของ
ดรีมด้าสาวน้อยล้องชาน
เอ้วันนี้เนาะทุกคนน้องดีมกับน้องด้าก็สิพากันไปเก็บผักอีหีนั่นเอง ซึ่งเห็นเมื่อวานเอ้ย ไปแล้วแม่เวิร์นสุดนั้นเนาะเห็นแบบ อ่าเริ่มเริ่มออกแบบ ยังน้อยๆนะพอมาถึงวันนี้น้องดีมกันเลยสิพาน้องด้าไปเนาะ
เอามากับตำหุ่ง
ว่าแบบ สีแบบงามสีต้นสีใหญ่สำใดเอามาให้แม่เวิร์นคั่วให้กิน
ตำมะฮุ่งตำมะฮุ่งกับ
จับกับตำบักหุ่งกับแซ่บกินกับอ่าเอ้ยหรือว่าคั่วกินกับแซ่บเนาะ โอเคทุกคนเดี๋ยวฉันก็
มันสมกับตำมะฮุ่ง
เดินทางไปเลยเนาะเพราะว่าเดี๋ยวสิค่ำแล้วสิบ่กล้าไปเนาะว่ามื้อนี้นะมาจากโรงเรียน
เนี่ย
เห็นอายน้ำจนเต็มกลางทางเลยเอ้ย สงสัยยามหนาวก็สิมาละ ไป โอ้โห เบิ่งท่ายาง
อุ้ยสมอุ้ย
อืมเกิน
โอ้ผมพี่ของแท้เลยนะ อ่ะเข้าในนี้ที่หามไปถูกค่ะ
เดี๋ยวเดินทางไปกับน้องดีมน้องด้าเลยนะคะทุกคน
ของข้าเลยไอดีมา
จืดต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 ืดห้องเพลงเป็นนำทางได้ไหมด้า ห้องเพลงได้ไหม
โอ้มาสิดา จอยอยากกินสีดาเว้ย
ฮ่า
เด็กหน่อยเช่งเว้ย
นี่ยังผ่านมาอู้เข้าเริ่มเป็นพวงละ
เขาคนเป็นแต่เขายังไม่เป็น
เป็นแล้วเห็นมือนั่นก็เป็นแล้ว
อะไรวะ
หืม งามก็
งามงามงาม
เดินทางต่อ นี่ขณะนี้ก็มาถึงถึงถึงมาแล้วค่อยไปนี่แหละ
เข้าเนี่ย อยู่ในนาเขาเลยปะ
แม่นทุ่งนาเลย
โอ้เป็นตะขันทางนี้มีหน้าแล้วแหลมหลังปะ งานแหลมๆมาพี่
ชื่อ เอื้อ แบบถือถือขาเนี่ยโอ้โหคันสุดยอดเลย <laughs> ชุบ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 แต่นุ่งส่งขยามาเนาะ ป้องกันขาไว้เดี๋ยวคันคาย คันสุดยอดเลยเนี่ยนี่นะ
โบเจ็บ โบเจ็บโบขัน
เจ็บแต่แต่บุสุคันเอ้ยคันทั้งคันทั้งเจ็บ
โบเจ็บโบขัน
เพราะว่าหญ้าหญ้านี่เป็นหญ้าแหลมดิดิ นี่หญ้านี่มันแหลม อันนี้คันเป็นคาย นี่ท่านผู้ชมตอนนี้ก็มาฮอดนาเรียบร้อยแล้วนะคะดู เขากำ งามขนาดอยู่แถวพุ่นแถวพุ่น แถวพุ่นน่ะ
พี่น้องเห็นก็ต้นหนึ่ง
<laughs> ต้นหนึ่งหนึ่งว่ะ
นี่
ป้าเขาโค้งเลยได้เดียวนี้
เขากล้ามหัวดิ
เขากำเอ้ย
ว่ามันสิ
แถวนี้เขากำหมดเลย
นะ
มีวิธีค่านั่นนี่
เรียม เอาเนาะ
<laughs>
กิน น้ำมะเขือนี่ ป้าเนี่ย
อุ้ยอุ้ยตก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  นี่ว่าแล้ว
โอ้ เยี่ยมฮะ โอ้เอาบ่เอาบ่เอาบ่
โมโมโม
น้อยเนาะ
ชึบโอ้เอาเอาเอา
ไอ้เยี่ยม
อยู่ข้างล่างนู่นเลย
นี่น่าเพลอะ เห็นแต่ตัวน้อยๆแถวนี้
แถวพี่หลาย
สงสัยมันหาฟอง
ว้ายว้าย <laughs>
ขอรอด เยี่ยมครับครับครับ
ตกจมน้า เหยียบเข้าแม่เวิร์นแล้ว
เมื่อกี้น้องเอ็ม
โอ้เกือบผลิต
พลาดเรียกกำลัง
จับมือเนี่ย
เรียกพลาดน้องกับพลาด
ดึงดึงดึงว้าวเกือบเกือบไอ้ขา แป๊บนึงแป๊บนึง แปลงเกือบก่อน หน่าเบิ่งเกือบไอ้ก่อน
อืมให้เลยไอ้ดิม
ของคุณมาจับมือไหม
เอา
นี่นี่นี่ ดึงไอ้ขึ้นนี่
ดึงไอ้ขึ้นได้สิดึงน้องลงน้ำ
แต่ฟัง เอ๊ะ
ยะ ก็ค่ะ ป๊อปปี้ก็มาสบาย
โอเค เสร็จแล้ว ขึ้นได้แล้ว
มา
แถวนี้แบบมันเลิกเลย
ปวด
นี่แถวนี้แบบมันสั่นนะเนาะ
ไหนไอ้ดิมเนาะ
ให้พุ่น เยอะ ทางพี่ทางพี่ละ
ทางนี้เดี๋ยวน้องเอาไปหา
พากันสอบให้แม่เวิร์นบอกบอกว่าคือชื่อแถวนั้น นี่เบิ่งบรรยากาศรอบๆป้าข้าวเขียวงามขนาด ฮู้สวย
ไม่เลยดิ
ข้าวสวยให้นี่ให้นี่ แถวพี่พี่นะ ยามกูเบิ่งขนาดเนาะตกขนา
งาม งามแต่ก็ต้องพัฒนาจะน้องซุก
ให้นี่บ่ บุแมน อ้าวสรุปให้ได้วะนี่นะ แต่แล้วเบิ่งให้เท่านั้น
เอง
เบิ่งให้ให้เท่านั้นเบิ่ง
เห็นอยู่แต่มัน แน่เดียม
บ่หลายเนาะ
มันน้อยมันบ่ใหญ่
นี่ อยู่บนนี้ นี่ต้นต้นซิวแบบนี้เลยนะคะทุกคน นี่ เป็นผักอันนี้ เอาไปคั่วกินกระแซบเนี่ย ใครเคยกินบ้าง เขาเรียกว่าผักอีฮีนนะคะทุกคน นี่ ที่บุมีหลายอุ้ยอุ้ยเจ็บวันนี้ห้อง
ที่ว่าลาเซลเปียกเลย
ชุบ อืม หน้าเฮ้ยแถวนี้นะ พี่น่ะบอกกันได้พี่
ลงไป
เชียวอยู่แถวพุ่นกันวะ
เบิ่งถ้าเห็นรองเท้าถ้าไม่เห็นรองเท้า
โอเค มึงลงได้ มีอยู่อ่ะ โป๊หองมาให้ดูหน่อย ปะแลบปบ <laughs> ผักอันนี้สิอยู่ตามทุ่งให้ทุ่งนา นี่อยู่ติดทุ่งนาเนาะทุ่งให้บ่มี
น้อยอยู่เนาะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งกล้องเก็บกันเลยนะคะทุกคน มานะคะทุกคนตอนนี้น้องดิมก็ทำการลงมา
เห็นอะไร
มา มาเหยียบเข้าไปเหมือน
ระวังลูกค้า
มีก็ได้ได้ทำนี่นะ ระวังปีงนะเธอ อุ้ยอีฉันก็กลัวเหมือนกัน
น้องไม่ได้ลง
<laughs> ไว้แล้วเอียงขันๆแล้วยกขึ้นมาแล้วปีงเต็มเนาะอันนี้ก็บ่เอา
ปิงขวย ปิงขวย
นี่แหละเท่านี้ได้ปกหลาย
ปิงบัฟฟาโล ก็คือปิงควาย โอ้รถเหรอ ของวันนี้ด้วย เฮ้ย
เดี๋ยวให้ไปซ่อมเหือนก็ได้แม่ว่านะ
จะสิได้บ่ ก็ดูสิ
ได้แบบนั้นก็ได้
นึก
มาทุกคนมาเก็บผักมาน้องดีมน้องด้า มาเก็บแบบลุย
เท่เลย ลุยลุยลุยทุ่งนา
ทุ่งนาเลย
อู้หลาย ได้อย่างน้อยว้ายตายสีสีล้ม
หาจะเลือกโรงเรียนมาตะแลงเนาะ
อืม เลิกเรียนกันเลย
นี่ นี่มีใครเคยกินบ้าง
แม่เหมือนบอกว่าอยากกินแล้วดิเนาะ
เลยแล้วอยากกิน
กูเดี๋ยวก็อยากกิน
นี่ก็เลยว่าอาสามาเก็บเลย
แซ่บเด้กูเดี๋ยวก็อยากกิน ที่ไทยก็สิมีแล้วนี่ป่ะเนาะ
ชื่อ น่าจะมีแถวเขตนอกมันบ่ แบบแบบมีแถวทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ
<laughs> ไอเดียม
ฮะ
บ่ฮู้ <laughs> สิมีอยู่แถวอีสานเท่านั้น
<laughs> นี่ เป็นกินได้นะคะทุกคนเห็นหน้าตาอย่างนี้ก็อร่อยเหมือนกัน
เห็นหน้าตาเหมือนยากแต่ อร่อยมากนะ
รสชาติแบบใช้ได้
อ่ะ อร่อยมากหน้าตาเหมือนยาก
เออตอนไหนว่าตอนตอนนั้นว่าทุกคนแม่เวิร์นอ่ามีมีมู่แม่เวิร์นไหนเนาะมาลิ้นเหือแล้วมีลูกคนมาพร้อมแล้วเอาพักนี่แหละอ่าไปแบบเป็นพักกับพักอย่างเนาะลูกเพิ่นว่า
หญ้า
อ้าวเอ้ยดีไม่ได้กินหญ้าโอ้โหบ่แม่นเป็นผัก <laughs> เนาะเนาะ
แม่น กินหญ้า
บ่เป็นหญ้าเด้อเป็นผักเด้อเจ้า
แม่น ผักเด้อ หญ้ามี
อืม
ดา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  บรรยากาศดีเลยเนาะน้ำเย็น
มีหลายอยู่ด้วยเนาะ
โอ้หลายเก็บมันนี่เลย
โอ้เก็บหมดนี้พอดีมือมืออื่นก็บ่ได้มึงนะ
แม่น ไม่เมืองกะยาเพื่ออาหาร
น่ะ
เราทำได้
ชึบ
ทำได้อยู่แล้ว ใช่ไหมไอดีม
อืม ใช่
โอเคจะเก็บให้หมดก่อน
<laughs> อ้าว เหนียวเหนียวเป็นนั้นโอ้แถวนี้นะทุกคนจะเต็มเลย
เข้าแทงตา
ว้าว ว่าหลายแล้วเนาะ
แม่นหลาย คิดคิดคิดฉันก็จะเก็บให้หมดเลย ไม่ให้เหลือจักเส้น
เกินปุยมุ้ย
เดี๋ยวก็จะมาลัก
<laughs> มีการว่าย้ายข้าเจ้ามาลักอีกด้วยนะ
แม่เก็บให้หมดเฮ้
มีหญ้ามีอย่างลูกดิกกับสีเอาออกหน่อยนึงเนาะในมือยังเข้าใจอีก
เอ้ยน้องดาวหยอกนะทุกคนเก็บได้สำเร็จก็เอาเหมือนสำนั่นแหละ
อุ้ยอันนี้มันผักผักอย่างก็ได้ อันนี้น่ะบุญผักอีหิน
เอ้ยเอาไปรูดเอาไปรูดแซ่บ
กูแล้วไปกิน
แซ่บค่ะ แซ่บที่สุดเลยนะซุปซอกนะ
กินกับต่ำเนาะ
มัน ข้างในดีแล้วนี่วะ อืม โอ้ยาวเลย
ไม่ใช่ บ่แม่มันตายแล้วอันนี้
แค่นี้ว่าสมุนมีที่แถวนี้ก่อน
อยากกินก็แม่ เออเห็นน้องดิมน้องด้าไหมคะมืดมากเลย <laughs>
พอดีเริ่มค่ำละ เริ่มค่ำแล้วทุกคนก็เลยมุด
จึงไม่ยามกลับไหมเนาะแล่นสิ่งกันว่าไฟช้อนเหือนด้วยกัน มืดเด้ไผกระยาน
ไม่สำนิ น้อง อืม เอาอยู่ใส่อีก
เต็มเลยเท่านี้นะ
ลอยไปตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ ทางนั้นเออเข้าแทงตา โอเค
นี่ ได้เยอะแล้วนะคะนี่ ได้เต็มกำเลยค่ะทุกคน ได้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 สำเร็จละ ว้าวเยอะอยู่เด้อ
กับตำปักหูส้มตำ ปูปลาร้า
อร่อยแซ่บเลย อยู่แถวใกล้ๆนี่อาจอาจจะบ่มีเยอะนะคะแต่อยู่แถวนู่นแบบโอ้โห เยอะมากนี่ เต็มกำเลย คุณ น้องด้าจะเอ
จะเอ๋ บ่เห็น
โผล่หัวให้ดูหน่อย
จะเอ๋
จะเอ
ยังบ่พอเนาะตอนนี้ พวกเราเติมใส่กัน
ว้าว
พอแล้ว
เอาอีกเอาอีก
ขึ้นหมดก่อน
มันมีตัวแก่เนาะ
นั่นตัวน้อยโพดตัวแก่โพด
ชื่อ
หน้าคนอื่นมันจะสิออกแล้วสิบ่เนาะ
อืม
อยากให้มันง่ายงามๆนะ
ให้งามใช่ไหม
ง่ายง่ายง่าย ค่อยแซ่บ ง่ายก็แซ่บน้อยก็สิแซ่บ
ว่าถ้าถ้าถ้าใหญ่หลายแล้วแก่ก็แก่แล้วบ่แซ่บ
คือความง่ายแต่อ่อนนี่นะ
อ๋อแบบแบบต้นใหญ่แต่หักอ่อนอยู่เหรอนะ
แม่ เป็นไงเป็นอ่อน
เบิ่งได้สิเอาไปเมียนให้มา
หนึ่ง
ไปให้ให้ท่านผู้ชมเบิ่งว่าได้เยอะสุดเลยละ นะ
นี่ค่ะนี่ก็
อู้คัน
โอ้ย
เก็บออกได้เลยนี่แถวหญ้าน้ำแหลมนะ ว้าวปปี้ยอดพุ่น
จะไปทำอะไรตรงนั้น เก็บผักช่วยเหรอ
เก็บผักเก็บผักยามคอยคำยามแรงนะคะทุกคนวันนี้นะ มึง
โอ้ไอดีม
ยามาพอละ
โอ้โอ้โอ้ย
นี่
ออกคน
นี่อยากให้ทุกคนดู
พอแล้วเนาะ
เอาอีกหน่อยนึงไหมเดี๋ยวโบพอกิน แบบแบบผักอันนี้บอกทุกคนถ้าไปคั่วแล้วสิยุบ นี่ ว้าว
เอาไว้ให้มันใหญ่พอมันมา
ก็ได้เยอะแล้วนะคะทุกคนนี่ พอแล้ววะด่ะ
พอแล้ว
เนาะไม่ทุกคนได้เต็มกำก็ใหญ่เลย ไปคั่วกินนี่โอ้แบบได้ได้ประมาณสองจาน
กลัวบ่หลายดอกเครื่องแพง
หลายแม่แม่คั่วแม่ก็คั่วแบบ แบบอร่อยมากผักอันนี้นะ
พอกิน คั่วพอกินบ่คั่วน้อยโพดหลายโพด
นี่
คั่วหลายก็เครื่องแห้ง
ลักษณะ เป็นนี่เลย ไม่ใครเคยกินบ่นี่นะนี่ทุกคน
เม้นมาได้จ้า
ว้ายตก เกือบเกือบเกือบ ใครเคยกินบ้างเว้นมาบอกดิวน้องด้าหน่อยนี่ลักษณะลักษณะผักเป็นแบบนี้เลย ที่อยู่ตามทุ่งนานะคะนี่ บรรยากาศยามแลงก็โอ้สวยมากนะพี่
ได้หาย
ผัก อ่าปิดคลิปซะมา ก็ได้เยอะพอสมควรนะคะ
น้องนั่งริมน้ำ
อ่าลองปิ่งเข้าเข้า <laughs> อืม เป็นจังไดวันนี้
โอ้ยดิมน้องลืมน้องของอยู่หนูนี่เหี่ยวหมดเลย
อุ้ยได้ได้ยังมันเข้าหักเมิด ยังเบื้องทางจะไม่เหยียบไปหมดเลย
นี่ไม่ไม่พักเหีย
อู้บ่ได้เรื่องแบบนี้นะ <laughs> โอเคนะคะทุกคนผักกะสิได้ประมาณนี้เนาะผุ่นเต็มกำไง
โอ้ทรงเปียก
เดี๋ยวใส่ถุง
อึด
นี่กระเป๋าเป้เรา เฮ้ยกระเป๋าสะพาย ชึบ อุ้ยพอดีเต็มพอดีครึ่ง เยอะมาก
ไม่เคย เยอะมากค่ะทุกคน
โอเคนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้น้องดีมน้องด้าก็ชิคอตัวลาไปด้วยบรรยากาศดีๆยามแลงนี
อื่ ม
ป้าท้องฟ้าคือ
โอ้งาม
สวยมากเลยนะคะทุกคนโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้น้องดีมกับน้องด้าก็ชิคอตัวลาไปก่อนจบคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่พี่พี เอฟ ซี ไม่ข้ามโฆษณาให้น้องดีมกับน้องด้าจึงได้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดีมกับน้องด้าให้คลิปต่อไป
และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเพื่อพลาดคลิปใหม่ๆจากช่องน้องเดมุงดา
สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีพี่พี เอฟ ซี มาทุกคนนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะนี่ผัก
โอ้ ครับ
เดี๋ยวสิเล่นหนีไปไม่ได้ บ๊ายบาย